สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเพ็ญศิรินะคะ จากศัลยกรรมทรวงอกโรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดคุยกับชาวสมุทรสาครนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกนะคะ ก็ได้ยินชื่อนี้หลายๆคนอาจจะตกใจนะคะว่าเอ๊ะโหผ่าตัดหัวใจนะคะผ่าตัดเส้นเลือดบายพาสอะไรนะคะ เราไม่ได้ทำแค่นั้นค่ะ เรามีโรคมาแนะนำหรือว่าความผิดปกติต่างๆ ที่สามารถรักษาได้เหมือนกันด้วยการผ่าตัดจากแผนกศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกนี้นี่เองนะคะ ก็ นอกจากเรื่องของหัวใจนะคะลิ้นหัวใจรั่วเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะ หรือการผ่าตัดทรวงอกอย่างเช่นที่คนส่วนใหญ่ก็จะทราบกันดีอย่างเช่นเป็นมะเร็งปอด หรือว่าเป็นก้อนเนื้องอกต่างๆในช่องอกนะคะ ก็จะพากันมาให้คำขอคำปรึกษาจากแพทย์ ศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกนะคะ แต่ในโรคอื่นๆที่อาจจะยังไม่ทราบกันและสามารถรักษาได้เช่นกันเนี่ย ก็วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือโรคอกบุ๋มหรือว่าโรคอกผิดรูปนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ แต่ว่าในกลุ่มบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ในอีกอย่างหนึ่งก็คือในกลุ่มผู้ผู้หญิงที่อยากจะเสริมเสริมหน้าอกเนาะก็ถ้าเกิดว่ายังมีอกที่ผิดรูปอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องทำการแก้ไขรักษาก่อนนะคะ อันนี้ก็แนะนำให้ได้รู้กันเนาะกับอีกกลุ่มหนึ่งคือน้องๆผู้ชายที่อยากจะเล่นเวทเทรนนิ่งก็ในเมื่ออกที่มันผิดรูปเนี่ยอาจจะทำให้ได้รับผลลัพธ์ที่ไม่น่าพึงพอใจ ก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ ส่วนอีกโรคนึงก็คือเรื่องของเหงื่อออกมือ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ผิดปกติอะไรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีความอันตรายร้ายแรงอะไร แต่ว่าบางคนก็อาจจะสร้างความไม่มั่นใจ แล้วก็ความไม่สบายเนื้อสบายตัวในการใช้ชีวิตประจำวัน อันนี้สามารถรักษาได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งทั้งสองความผิดปกตินี้สามารถรักษาได้ด้วยการส่องกล้องผ่าตัดแผลเล็ก ไม่ต้องกังวลว่าจะมีแผลใหญ่ ทำให้ยิ่งไม่มั่นใจมากขึ้นไปอีกนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าแผลทั้งสองการผ่าตัดนี้มีขนาดไม่เกินสองเซนติเมตรนะคะ เล็กและฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ ก็วันนี้อยากจะมาแนะนำให้ชาวสมุทรสาครได้รู้จักกันนะคะ ว่ามีความผิดปกติที่สามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัดอยู่อีก ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าจะมาค่อยลงรายละเอียดในแต่ละตัวความผิดปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ